ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้านะคะจะมากินของกินในเซเว่นที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ฟ้าซื้อมาเป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ซึ่งเฮ้ยมันพร้อมทานมากๆเลยทุกคน คือแบบน่าทานมากแล้วส่วนตัวนะคะฟ้าเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บญวนมากๆเลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคนเราไปลองทำกันดีกว่าเนาะแล้วจะรู้ว่ามันทำยากหรือทำง่ายนะจ๊ะไปทำกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้องครัวกันแล้วนะคะ เราจะมาแกะดูซิว่าในนี้เขาให้อะไรมาบ้างเนาะนี่เลยค่ะทุกคนฟ้าก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในนี่เลย หอมเจียวพริกนะคะ น้ำซุปเส้นก๋วยจั๊บญวนค่ะ ผักชี หมูยอนะคะ แล้วก็ไข่ ในซองนี้นะคะ ราคา 59 บาทเท่านั้นเองนะคะ คือแบบว่าพร้อมทานเลยนะคะ คือเราแค่ปรุงให้สุกเฉยๆเนาะก็ถือว่าคุ้มกับแบบข้าวหนึ่งจานนะคะอ่ะเรามาลองทำกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนฟ้าจะมาเริ่มทำกันดีกว่าเนาะขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะต้มน้ำซุปให้เดือดก่อนนะคะ จุดไฟเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ น้ำซุปกันดีกว่าเนาะ นี่เลย เสร็จแล้วก็รอให้น้ำซุปเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นกันดีกว่าค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เส้นกันดีกว่าค่ะ ต้มเส้นประมาณ3 นาทีนะคะ พอเส้นเริ่มใกล้สุกใช่ไหมคะทุกคนฟ้าจะใส่หมูยอนะคะ พอสุกแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาเสิร์ฟใส่ชามกันดีกว่าค่ะ เรามาเสิร์ฟใส่ชามกันดีกว่าค่ะ ตกแต่งด้วยไข่ต้มค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ หอมเจียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะ ฟ้าก็แอบใส่พริกกับมะนาวไว้นะคะ เพราะว่ามันจะแบบแซ่บๆซ่านั่นเองเนาะเอาล่ะทุกคนเรามากินกันดีกว่าค่ะ มาทุกคนแบบน่ากินมาก ฟ้านะชอบกินมากเลยทุกคนแบบ <laughs> จะบอกว่า ไว้นานเส้นอืดเลยดูดิน้ำหายเลยอะทุกคน อร่อยมาก เส้นคุณเหนียวนุ่มมากทุกคนแล้วแบบ กลมกล่อมน้ำซุปเข้าเส้นเลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนฟ้าปรุงแบบว่าเหมือนต้มยำอะทุกคนใส่พริกใส่มะนาวนะแบบมันแซ่บมาก จะมาชิมหมูยอกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าหมูยอเขาอร่อยหรือเปล่า หมูยอคือดี หนึบหนึบเลยทุกคน อร่อย ไข่ค่ะทุกคน ฟาเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บญวนมากๆชอบตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วแบบ สนองฟ้ามาก อยากกินมาหลายวันแล้วทุกคน พริกเขาโคตรเผ็ดเลยทุกคนเป็นพริกที่แบบว่า ใส่ไม่ได้เยอะนะแต่เผ็ด หมูยอก็อร่อย คือแบบเป็นเนื้อแบบหนึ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 บใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีกลิ่นพริกไทยด้วยอะแบบตรงคอนเซ็ปต์ จะหมดละ หมดแล้วค่ะทุกคนนี่เลย แบบอิ่มกำลังดีเลยทุกคนคือแบบราคาซองละ59 บาทนี่คือ1ชามก็คืออิ่ม1มื้อเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็แชร์ฟันนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟันด้วยค่ะเวลาฟันลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดแล้วก็ก๋วยจั๊บญวนมื้อนี้อร่อยมากต้องกลับไปซื้อกินอีกนะคะก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อิ่มมาก